แต่ที่พัดเอามาลงนี่นะ จุดประสงค์ของพัดนะ เพื่ออยากให้มันเป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ไปทำงานประเทศไทย ไปขายแรงงานประเทศไทยเนาะ พัดอยากแนะนำแล้วก็เอาเคสของพัดนี่เป็นตัวอย่างพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเจ้าไปทำงานประเทศไทยแล้วเจ้าได้เป็นเงินบาท เจ้าส่งกลับมาให้พ่อให้แม่เจ้าแล้ว พัดอยากแนะนำให้เจ้าหั่นเอาเงินไปฝากเป็นเงินบาทเอาไว้เลยเนาะ บ่ต้องไปแลกเป็นเงินกีบ ได้เงินสกุลเงินใดมาก็ให้เอาไปฝากเป็นเงินสกุลนั้นไว้เลยเนาะ บ่ต้องเอาไปแลกคือพัด
สบายดี
สบายดี กราบทักทายสบายดี FC น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเด้อ
Hi <laughs> ทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามค่อยค่ำลงแลงเดือนแห่งอิสลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับสาวบุปผาและน้องเมฆสองหน้าหลานทีมงานสองสาวลาวเชโนดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้ะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้เนาะก่อนอื่นเนาะสำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของพวกเราเนาะก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยเด้อ เพื่อให้พวกเราได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อ มีรายได้มาປິ່นปัวตนเองเนาะ ซึ่ง ก่อนอื่นเนาะสาวบุปผาก็ขออัปเดตอาการป่วยจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะซึ่งมื้อวานนี้นะไข้แน่พี่น้องเอ้ยและมื้อนี้น่ะอยากเจ็บมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาแต่ว่าก็บ่ได้เจ็บแรงปานใดเนาะก็พอมาเฮ็ดคลิปได้เนาะจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อที่ส่งมาให้สาวบุปผาเนาะบ่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทาง YouTube เนาะสาวบุปผาจื่อได้ทุกท่านเนาะที่ท่านใดที่แบบว่าคอมเมนต์มาให้กำลังใจเนาะสาวบุปผาก็อ่านไปยิ้มไปแล้วก็มีแรงสู้โลกเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อ ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุปผาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction คือเก่าเนาะพี่น้องจะมาเฮ็ดคลิป reaction ในหัวข้อเรื่องสาวลาวคิดผิด รู้อย่างนี้เก็บเงินบาทไทยไว้ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เลยได้มาถ่ายทำคลิป ให้เราได้รับชมเป็นอุทาหรณ์เนาะพี่น้องเนาะว่าการฝากเงินกีบในปัจจุบันนี้มันมีอัตราเสี่ยงที่จะลุบทุนหลายมากๆเลยเนาะพี่น้องเนาะก็คือว่าคลิปนี้ก็เป็นคลิปเป็นคลิป เกร็ดความรู้ดีๆมาฝากท่านผู้ชมเนาะบ่ พี่น้องฝั่งลาวเราเนาะพี่น้องเนาะที่ไปทำงานทาง <laughs> ขออภัยพี่น้องที่ไปทำงานทางฝั่งไทยเนาะก็อยากให้แบบว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เว้ากลับไปกลับมาเลยบ่พี่น้อง <laughs> ฮะน้องเมฆว่าจั่งใด ก็เว้าหลายก็เป็นการยายห่างเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาก็สิเว้าวกไปวนมาแหละ
แม่น
<laughs> เดี๋ยวต่อไปเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก่อนอื่นก็ขอฝากคลิปต้นฉบับพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ ชื่อช่องของเพิ่นก็Lao Girl Official เนาะคันสาวบุปผาสิอ่านถูกเนาะคันสาวบุปผาอ่านผิดจั่งใดก็ต้องขออภัยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องว่าเพิ่นจะเว้าหยังสู่เราฟังแหน่เนาะไปรับชมพร้อมๆกันเลย
แม่น
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลาวเกิร์ลออฟฟิเชียลเนาะ หรือว่าช่องของพัดสาวลาวคนคำม่วนนั่นเอง ทักทายสบายดีเนาะพี่น้อง ในมื้อนี้พัดก็มีคลิปมาต้อนมาฝากทุกท่านอีกแล้วเนาะ ซึ่งในคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงกันแล้ว ก็คือมื้อที่พัดสิไปถอนเงินจำนวนที่พัดเคยเล่าให้ทุกคนฟังหั้นนะ ออกมาเนาะ แล้วพัดก็สิเอาไปแลกเป็นเงินบาท หรือสิเอาไปใช้จ่ายหนี้สินอีหยังต่างๆเนาะพี่น้อง มื้อนี้พัดก็กำลังสิเดินทางไปถอนเงินจำนวนดังกล่าวเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันเลยทุกคน ว่าเฮาสิเอามาแลกเป็นเงินบาทแล้วจำนวน 200,000 บาทในมื้อก่อนนั้น มันสิเหลือจักบาทเนาะในปัจจุบันนี้หั้นนะ ไปเดินทางกันเลย พูด ตอนนี้เฮาก็กำลังเดินทางไปที่ธนาคารเนาะพี่น้อง ບ່ອນที่พัดฝากเงินอยู่ที่ทางแบงก์หลัก 20 เนาะ เมืองปากกระดิ่ง แขวงບໍລິຄຳໄຊ. เฮาเดินทางมาฮอดที่บ้านเวียงทอง เมืองหินบูน แขวงคำม่วนเนาะ ตอนนี้แดดแฮงอีหลีท่านผู้ชม เมื่อกี้นี้เปิดคลิปขึ้นมา ทุกท่านน่ะอย่าตกใจสีหน้าของพัดเด้อ เพราะว่าพัดหากะหายป่วยใหม่เนาะ 2-3 มื้อก่อนหั้นพัดลงท้องพี่น้อง ก็คือท้องเสียแล้วเนาะ ใส่น้ำเกลืออีหยังเมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้นอนอีก แบบลูกบ่สบายซี้นะ หน้าตาพัดก็เลยออกมาซีดๆแน่ อย่าตกใจเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเดินทางต่อไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปฮอดทางแบงก์หลัก 20 แล้วเฮาจึงมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึง ในตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดที่ทางแบงก์หลัก 20 แล้วเนาะทุกคน ทางด้านหน้านี่ก็คือเป็นสี่แยก เลี้ยวขึ้นทางขวามือนี่ก็ไปหลัก 20 เนาะ หรือว่าไปชายแดนประเทศเวียดนามก็ให้ไปทางนี้ ส่วนเข้าทางตะเวนตกพี้ก็ไปแม่น้ำของเนาะ ชายแดนประเทศไทย ตรงไปนี่ก็เป็นทางเลขที่ 13 ขึ้นไปเวียงจันทน์พุ้นเนาะพี่น้อง และแล้วเฮาก็เดินทางมาฮอดธนาคารกันแล้วทุกคน เดี๋ยวพัดก็สิลงไปถอนเงินเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ได้ถ่ายในตอนที่อยู่ในธนาคารเนาะ เพราะว่าเพิ่นห้ามถ่ายพี่น้อง เดี๋ยวออกมาแล้วเฮาจั่งว่ากันเนาะ แล้วก็เบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงทุกคน ไป หลังจากที่พัดถอนเงินเฮียบฮ้อยแล้ว เฮาก็เดินทางกลับบ้านกันเลยเนาะพี่น้อง และนี่ก็คือเป็นเงินสดที่พัดถอนออกมา ไป เมือเบิ่งนำกันอยู่เฮือน
ຫຼາຍເນາະ.
ในตอนนี้พัดก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง และนี่ก็คือเป็นเงินทั้งหมดที่พัดไปถอนออกมาเนาะ เป็นเงินกีบล้วนๆเลยเนาะทุกคน ก็มีประมาณเท่านั้นล่ะพี่น้อง เงินทั้งหมดที่พัดได้ไปถอนออกมาในมื้อนี้ ต่อจากนี้พัดก็สิเอาเงินจำนวนดังกล่าวนี้ไปแลกเอาเงินบาทไว้ทั้งหมดเลยเนาะ พัดอาจจะบ่ได้ซื้อคำตามที่อ้ายน้อง FC แนะนำมาเนาะ เนื่องจากว่าเฮือนของพัดหั้นบ่เหมาะสมสิเก็บของมีค่านะพี่น้อง เพราะว่าขโจรขโมยมันหลายเนาะคู่มื้อนี้ ถ้าเฮาไปแลกเอาเงินบาทแล้วพัดเองคิดว่าแลกมาแล้วเฮาเอาไปฝากธนาคารเอาไว้หั้นนะ มันสิปลอดภัยหลายกว่า อันนี้ก็เป็นความคิดของพัด เพราะว่าบ้านนอกคอกคาเมเฮา ความปลอดภัยในเฮือนในซานบ่ได้มีกำแพงอ้อมเด้พี่น้องเอ้ย มีแต่ประตูหน้าต่างปกติเนาะ แล้วบัดนี้ FC หลายคนก็อาจสิมีคำถามว่าเป็นหยังพัดคือบ่แลกอยู่ธนาคารเลย คือบ่เอาเงินกีบแลกเอาเงินบาทอยู่ธนาคารเลย คำตอบก็คือพัดสอบถามทางธนาคารเบิ่งแล้วเนาะ เพิ่นบอกว่าบ่สามารถเอากีบแลกบาทที่ธนาคารได้เนาะ เพราะว่าเป็นกฎของเพิ่นนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเฮาจำเป็นต้องใช้เงินบาทตอนนี้ เฮาก็ไปหาแลกของเฮาเองเนาะ แลกแบบเถื่อนๆล่ะท่านผู้ชม พัดเองก็ยังบ่ฮู้เลยตอนนี้ว่าสิแลกเอาเงินบาทอยู่ไสได้เนาะ ก็ลองหาเบิ่งหั้นล่ะพี่น้อง ปัญหาทุกอย่างมันก็คือสิมีทางออกหั้นล่ะ พัดว่า ในความเป็นจริงแล้วคลิปนี้พัดบ่อยากเฮ็ดลงปานใดเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนที่เข้ามาเบิ่ง บางคนก็ว่าเรื่องเงินเงินทองทองนี่บ่จำเป็นต้องเอามาลงอวด บ่จำเป็นต้องเอามาโชว์ก็ได้ โชว์โง่ก็มีเนาะ บางคนเพิ่นด่าหั้นนะ แต่บางคนก็มีความเห็นอกเห็นใจก็มี หลายคนก็หลายความคิดหั้นนะพี่น้อง บางเทื่อคนบ้านเดียวกันเข้ามาเบิ่ง เขาว่าเงินส่ำนี้ก็เอามาอวดเนาะ จั่งซี้นะ ความคิดของคนเฮามันก็บ่คือกัน แต่ที่พัดเอามาลงนี่นะ จุดประสงค์ของพัดนะ เพื่ออยากให้มันเป็นอุทาหรณ์แก่คนที่ไปทำงานประเทศไทย ไปขายแรงงานประเทศไทยเนาะ พัดอยากแนะนำแล้วก็เอาเคสของพัดนี่เป็นตัวอย่างพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเจ้าไปทำงานประเทศไทยแล้วเจ้าได้เป็นเงินบาท เจ้าส่งกลับมาให้พ่อให้แม่เจ้าแล้ว พัดอยากแนะนำให้เจ้าหั้นเอาเงินไปฝากเป็นเงินบาทเอาไว้เลยเนาะ บ่ต้องไปแลกเป็นเงินกีบ ได้เงินสกุลเงินใดมาก็ให้เอาไปฝากเป็นเงินสกุลนั้นไว้เลยเนาะ บ่ต้องเอาไปแลกคือพัด เคสของพัดนี่มีความเสียหายหลายเนาะ เมื่อหลายปีก่อนหั้นพัดหาฝากเงินหั้น 200,000 บาท แต่พัดนะเอาเงิน 200,000 บาทนี้ไปแลกเป็นเงินกีบฝากไว้ แล้วปัจจุบันนี้พัดไปถอนออกมาเนาะ ที่ถอนออกมาก็มีความจำเป็นบางอย่างเนาะพี่น้อง ที่ต้องใช้เป็นเงินบาทหั้นนะ พัดก็ต้องไปถอนเอาเงินจำนวนนี้ออกมา แล้วก็ต้องกลับไปแลกเป็นเงินบาท แล้วพัดเสียเงินไปเป็นแสนเลยเนาะพี่น้อง ก็คือฝาก 200,000 หลายปีผ่านไปลดลงเหลือ 100,000 พู้นใดเนาะ ดีบุบางคนถอนออกมาเป็นเงินกีบแล้วใช้เป็นเงินกีบหมดเลยหั้นนะ บ่มีความจำเป็นต้องแลกเป็นเงินบาทไปใช้หั้นนะ แต่พัดนี่มีความจำเป็นเนาะ ต้องแลกเป็นเงินบาทเพื่อเอาไปนำใช้หั้นนะทุกคน ที่พัดต้องใช้ต้องจ่ายนะ มันต้องใช้เป็นเงินบาท เข้าใจบ่เนาะ ถามว่าใช้เป็นเงินกีบเลยก็ได้บ่ได้คือกันเนาะพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วจุดประสงค์หลักๆของคลิปนี้ที่พัดเอาลงไปก็คืออยากให้มันเป็นอุทาหรณ์เนาะแก่ทุกคนที่สิตัดสินใจเอาเงินบาทเนาะไปแลกเอาเงินกีบฝากไว้ในยุคเงินเฟ้อแบบนี้พัดบ่แนะนำเลยเนาะถ้าบ่อยากเจอแบบพัดก็อย่าเฮ็ดเด้อท่านผู้ชมได้เงินบาทมาก็เอาไปฝากไว้เป็นเงินบาทหั้นล่ะเนาะในธนาคารเพิ่นก็มีให้รับฝากอยู่แล้วเป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์ปกติบ่จำเป็นต้องเอาไปแลกกีบฝากไว้เด้อพี่น้อง อันนี้พัดอยากแนะนำไว้เพื่อว่าคลิปนี้นะสิเป็นประโยชน์เนาะที่เอาลงหั้นนะบ่แม่นเอาลงเพื่อให้เกิดความขัดข้องหมองใจบ่แม่นเอาลงเพื่อให้เกิดความวุ่นวายและก็บ่ได้เอาลงเพื่อให้ไผเข้ามาด่าทางนั้นเนาะพี่น้องถ้าผู้ใดสิด่าก็ด่าได้เนาะพัดน่ะบ่ถือ แต่ก็ความเป็นจริงแล้วก็บ่จำเป็นต้องด่าก็ได้เนาะเพราะพัดเองก็บ่ได้เฮ็ดให้ไผเดือดร้อนที่พัดเอาลงไปนี่นะก็คือเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์เพื่อให้เป็นเคสตัวอย่างบ่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วก็มีความเสียหายคือจังพัดเนาะพี่น้อง ในคลิปนี้พัดก็สิฝากไว้เท่านี้ล่ะเพราะพัดเองก็เมื่อยแฮงหลายเนาะรู้สึกเสียดายเนาะเสียดายส่วนที่มันหายไปหั้นนะ ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพัดก็ได้ตัดสินใจไปแล้ว ตัดสินใจผิดพลาดไปแล้วก็ได้แต่หวังว่าคนที่ได้เห็นได้เบิ่งเคสพัดเป็นตัวอย่างแล้วสิบ่ตัดสินใจผิดคือพัดเนาะพี่น้อง ในคลิปนี้ก็สิมีประมาณเท่านี้เนาะทุกคนพัดก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งแล้ว FC หลายคนที่เป็นห่วงพัดก็ต้องขอขอบมุกขอบใจนำเนาะขอขอบมุกขอบใจทุกคำแนะนำทุกคำเตือนเนาะทุกความหวังดี ในมื้อนี้พัดก็ได้เฮ็ดตามที่ทุกคนบอกแล้วเนาะ จังใดก็ฝากให้กำลังใจพัดคือเก่าเนาะทุกพัดก็สิพยายามสู้ต่อไปเนาะพี่น้องถึงแม้นว่ามื้อนี้พัดสิเงินหายไปเป็นแสนก็อย่ามันเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาก็บ่ฮู้อนาคตนะพี่น้องว่ามันสิเกิดหยังขึ้นหั้นนะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับความเป็นจริงพัดก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะคลิปนี้ สำหรับในมื้อนี้พัดก็สิขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเด้อเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
สู้สู้สู้
ตาอีต้นเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าลุบไป เป็นแสนกว่าเนาะจากเงินที่ เป็นเงินแต่กี้เนาะตอนเงินบาทยังบ่ทันได้ขึ้นเนาะเงินลาวก็200,000 บาทเนาะเอื้อยเพิ่นฝากไว้เนาะพอดีว่าตอนนี้เงินกีบเฟ้อเงินบาทแข็งค่าขึ้นเนาะเพิ่นไปเอาเงินออกมาแล้วมาแตกกลับเป็นเงินบาทคืนให้เพิ่นลุบเป็นแสนกว่าพี่น้องก็ตาอีต้นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะหาเงินมาเพื่อสิได้แต่ละกีบแต่ละอัดเนาะ เบิ่งสีหน้าเอื้อยเพิ่นก็บ่คือสิแบบ เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยแล้วก็เสียดายหั้นแหละพี่น้องเราไปทำงานรับจ้างมาก็เพื่อสิได้เงินกีบหนึ่งอัดหนึ่งก็บ่แม่นเรื่องง่ายคือจั่งว่าแหละเนาะพี่น้องเนาะบัดมาเสียไปแบบ เฉยๆเลยเนาะมาเสียไปแบบง่ายๆเลยแบบนี้เราก็เป็นตาอุกใจนำเพิ่นเดะเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็ฝากพี่เพิ่นเนาะสู้ๆเนาะอย่าท้อถอยคือเพิ่นว่าแหละเพิ่นก็ ทำใจเนาะเอื้อยเพิ่นก็เนาะสู้ๆเนาะเพิ่นว่าเนาะ ก็จั่งใดคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็คลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเนาะสำหรับ หลายๆท่านที่แบบว่า อยากจะฝากเงิน เป็นเงินกีบเนาะอยากจะเอาเงินบาทไปแตกแล้วไปแลกเป็นเงินกีบแล้วไปฝากหั้นนะพี่น้องเนาะอย่าฟ้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้เนาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เงินมันกำลังเฟ้อหนักเนาะ ก็จั่งใดคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สาวบุปผาและน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะพี่น้อง
แม่
มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อ
สบายดีบ๊ายบาย
สบายดี